วันนี้ก็พบกับจานแป๊ะอีกแล้วนะ
แต่ปลาไม่แดก
เฮ้ยใจเย็นจานแหมนี่ครับ เดี๋ยวเรามา หาปลากดกันนะครับ น้ำมันแดงนะครับ
ไม่กินเลย
ของในน้ำเว้ย
หายติดไม่พักเลยมั้ง เหี้ย
เซียนนี่ครับเซียนปลากดนะ ร้อนปะ
พอได้อะ ถึงก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วอ่ะ ทีแรกแขนสั้นอ่ะ มันไม่ค่อยมีตัวไงวะไอ้เหี้ย มันปิดน้ำนานเลยมั้งอ่ะ ธรรมดามันกินที่ผายนะ
ปลามันอยู่ต้นทางเปล่าจาน
อยู่ต้นทางปลามันอยู่ตรงนี้แหละ
อีกแล้วรู้เลยไงเอาอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เอา
อยู่ตรงนี้แหละที่ผายตรงเนี้ยเคยเป็น10
ตับใช่ไหมตับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันทำที่อะไร
เอ้ยทุนหายไปแล้ววะจานอุ้ย
มันเป็นที่อะไรวิทย์ไม่อยู่พี่วัน
โอ้โหมาเรื่องแล้ววันนี้วันพระนะ ยุ่งซะมั้ง เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย จานเอาอันนี้ไม่เรียกปลากดนะเนี่ย
ลูกปลาขยะ
อันนี้ไม่เรียกปลากดนะ ปลากดปลากด อู้ อ่ะเฮ้ยนับเป็นแต้มไปก่อนเดี๋ยวได้ตัวใหญ่แล้วค่อยปล่อย เราว่าเราปล่อยตัวเล็กให้ไปตามลูกพี่มาดีกว่าวะ
ไม่มีลูกพี่ลูกน้องแล้วตอนนี้ มันเพิ่งจะมาด้วย เราไม่รู้ว่าปลามันจับฝูงไหน แต่ปลา
ต้องไล่เคาะไปเรื่อยอ่ะ
ปลามันน่าจะอยู่นู่น อยู่ตรงเช็คอะพอมันปิดน้ำ
ตรงนู้นมีป่าเลยนะข้างหน้า
ปลามันน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ ตัวเล็กอะแค่
เออ ก็ โตกว่าเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้นี่ผสมวัยอันนี้นวันหนึ่ง มาแล้วครับ ตับชิ้นใหญ่นะครับเนี่ย ตับชิ้นใหญ่แล้วก็เบ็ดเบอร์อะไรนะอาจารย์
เบอร์ 9
เบ็ดเบอร์9นะ ตะกั่วเล็กๆไป ก็ยังได้นะอาจารย์แหม ก็จะตัวเล็กตัวน้อยก็ยังนับเป็นแต้มนะถ้าใครถามเรายังบอกได้นะว่าเราได้อะ ใช่ปะ เฮ้ย หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยยังไม่ได้กดกล้องเลยจานอะไรวะ แป๊บเดียวเองเฮ้ย ดูสินะดูด้วยเนี่ยตัวนั้นยังดิ้นอยู่ในนั้นเลยแป๊บเดียวเลยเนี่ย กดถ่ายไม่ทันเฮ้ย3 แต้มแล้ววะตรงเนี้ย กดถ่ายไม่ทันถ้าได้นะ โอ้โหกินกาแฟแดงไอ้เนี่ยนี่ซื้อไฟเขียวมาให้กินได้ปะ
กินได้งั้นเนี่ย
นี่ครับโอ้โหจาน
กินมันใหญ่หายกล้าจะล่อตัวใหญ่อะ
โอ้โหผัดกะเพราได้เลยนะเฮ้ยเดียว โอ้โหไม่ก้อนอย่างนั้นแล้วจานนี่ครับนี่ไม่มีอะไรเลยเพียวๆเลยนะตับ เฉยๆเลยไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวดูโอ้โหจานใหญ่จัดมั้ง เอ็งฉีกหน่อยดิ โอ้โห
กะจะล่อตัวใหญ่อะ
เออดิ เนี่ยตับ เออเอาตะครึ่งพอโอ้โห นี่เกี่ยวง่ายๆไปเลย วับ กินแน่เหรอ
แน่
จริงป่ะจาน
เหยื่อติดเนี่ยดิ ที่บันไหล หย่อนไปลึกก็ติด แต่มันน่ากินนี่
อุ้ยโอ้วิท วัดได้ขนาดนั้น
จริง ไม่กินให้เปลี่ยนเหยื่อ
โอ้โห
ตัวมันเล็กอะ
เหยื่อไปแล้ว
แล้วเองมาตอนบ่ายอะ ยังกินทุกไม้อะ
แต่ปลามนะอยู่ชายป่านี่วะ
ปลามันใช้ปลา
กินแล้ว จึ๊กโอ้ย จานอยู่ไหนนะ
ข้างป่า
เฮ้ยลูกพี่ไปไหนหมดวะ เนี่ยนะมันคัดไซส์ไม่ได้นะแต่ว่า เนี่ยมันก็เป็นวิธีการเนี่ยที่ตกแบบเนี้ยถ้ามีตัวใหญ่มันก็กิน แต่นี่มันส่งลูกน้องมากินเราก่อน
ตัวใหญ่ไม่มีแล้ว
ตัวใหญ่หมดครับพวกเอาไปกินหมดแล้วครับ
พวกช็อตได้หมดแล้ว
เออ <laughs> ตกต่อเลยก็ได้
อ๋อแล้วเปลี่ยนเหยื่อ
เอาดิ เอาลองดูเหยื่อเก่าเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ
ปลายังไม่หนักแน่น รอให้น้ำอืดก่อน
ตรงนู้นตรงนี้มันปิดตรงนู้นมันไหลออกอะ
มันจะ
เฮ้ยทุนหายไปแล้วจาน
ตัวเล็กกันนะ
เออ
พูดไม่นึกเลยอย่างนี้มันชั่วหน่อย
อุ้ยตึงมือ เฮ้ยเกี่ยวอะไรโอ้จานอย่าเพิ่งเดี๋ยว อย่าเพิ่ง
เกี่ยวข้าง
คือ ปรากฏมันเอาข้างๆกินนะครับนี่ฝีมือจานเป็นไงเอาข้างๆกิน เฮ้ยสายดีว่ะตัวเนี้ย เฮ้ยได้หลายตัวพอแกงเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวเลยนะครับเดี๋ยวทำกับข้าวเลี้ยงจานหน่อย เมื่อวานอยู่บอนไก่ด้วยกัน เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ <laughs> เกี่ยวข้างเลยน่าดูว่าหมานว่าวันนี้เฮ้ย ลองเกี่ยวมือให้ดูดิ
หายเคยแทงปวดบันไล
ตัวเดียวโหไซส์นี้ทั้งนั้นก็ดีดีไซส์แม่งดีว่ะ
ไข่เต็มท้อง
ใช่เหรอ
ไข่
แจ๋วเลย น่ากินว่ะมีป้าอย่างเงี้ย
ตีล่อไปก่อนเลยวะน่ากิน สำคัญต้องกินน้ำแรง
มันต้องตีดักทุนใช่ไหม
ใช่ ตีดักทุ่นน้ำไม่ไหลอะดี แต่น้ำไม่ไหลบางที่ก็ไม่กินบางที่ก็กิน แต่นมโทกินหน้าป่า ท้ายป่าก็ไม่กินนมโท เป็นบางคลอง บางคลองมีบ่ออย่างนี้ไม่ได้เลยนะกินหมดเลย
โหมันน่าอยู่ป่าจังวะ เฮ้ยทุนหายวะอาจารย์โอ้โห เหลืองอยู่
ใช้ไม่ได้แล้ว
ไปไหนต่อเปลี่ยน
เนี่ย
เวิร์กหน้าเหรอ
ตัวปักท่อเลยก็ได้ ไม่อยู่อะแจ๊
เอาใหม่ดิ มันต้องมากินมีป่าแบบเนี้ย เฮ้ยหายไปแล้วทุนหายไปแล้วอาจารย์จึ๊กโอ้โห เวลาถ้าหลุดก็ข้ามฝั่งไม่ต้องได้กันนะไม่ต้องกินนะ วัดมึงเอ้ยโคตรโหดเลย
ตับชิ้นใหญ่
ใช่ตัวเล็กตัวน้อยกินไม่ได้
เราก็จะล่อตัวใหญ่เราก็อยากตัวเล็กเท่าไหร่อะ
ในคลิปก็บอก ตีน้ำมันปลาไม่ตื่นเหรอเขาไม่เคยเห็นนะดิ
ก่อนตกไม่มีใครเห็นเลย เพราะคนหมาไม่มีทางตีน้ำอ่ะ
มาอีกแล้วนี่
40-50 ตัวสนุกสนุก เขาคิดว่าเราพูดเล่นเลยนะ
<laughs> เปิดมาแม่งเต็มถังสีเลย เลยทำไปทำมาพอแกงแล้วเนี่ยอาจารย์ เอาไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ เนี่ย ดูสิเนี่ย แดดร้อนๆนะน้ำแดงๆใหม่ๆเลยนะครับนี่ ไม่น่าเชื่อนะครับ เล็กมั่งใหญ่มั่งพอแกงนะครับเนี่ยพอแกงเลย คือตับ20 บาท <laughs> ขี่เคาะไปเรื่อยๆครับประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆได้กับข้าวแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำกินกัน ทุ่นไปไหนอาจารย์
มันกินมันไม่อยู่
เอาใหม่เอาใหม่เคาะใหม่ เฮ้ยหายไปแล้วทุ่นหายไปแล้ว โอ้โหควับเข้าไปไหนดูดิ แม่ โอ้ยไข่วะเนี่ย
น่าจะเฮียติดนิดเดียว
ก็วัดขนาดนั้นน่ะ ดีมันติดขึ้นมาแค่ปาก เฮ้ยทุ่นขยับวะขยับขยับขยับควับเข้าไป เอาจนได้ นี่ครับ ปลากดด้วยไข่ปลาช่อนด้วยปลาไหลด้วยโอ้โหยุ่งสว่าง
เดี๋ยวพอเราหากินเกี่ยวกับปลา
แล้วไง
ต้องกินปลา
กูเห็นมึงห่อปลากูเห็นมึงห่อปลากระป๋องไปกินอ่ะ
นี่อาจารย์มาเองเลยวันนี้ มึงห่อไข่ต้มพะโล้
ดาวดูพูดเขา
นี่อาจารย์มานี่อาจารย์ปรากฏ
จะนอกประหวานแต่หาร้อนบนชิบหายเลยนะ <laughs> แจ๋ว